อะสวัสดีครับเอจีจะทำภารกิจอะไรครับวันนี้ครับผมอีกควงขาไปลิ้นห้าเดี๋ยวเราจะพักที่8.5ดกิโลครับคุณพ่อถ่ายวีดีโอให้ละควงขาไปเรื่อยเห็นไหมครับเอามากลางๆถนนหน่อย เด๋ยวตกเอจปั่นริมกว้านนะครับวันแรกเลยตื่นเต้นไหมครับอยา่อยาพุกอย่าหยุดอยูคค่ข้างขาไปเรื่อยๆถนนดีอยู่ไม่เหนื่อย sure บ้านแกะนักขนาด can't catch my breath when you say my name i feel tight in my chest can't handle the space i need you here by my side you make me sweat in the coldest of nights yeah i had control in the driver's seat but my hands are slipping off the wheel <laughs> ไม่ตามอินฐานครับไม่ต่ำโบตีออกไปตั้งตรงครับมันอ้อมขึ้นในถนนตัดมาตัวน้อยขึ้นถนนใหญ่ยังปันบกแข็งดปครับ ตอนนี้อยู่ไหนนะครับคุณแม่มาแล้วเราไปไปอยู่ข้างหลังคุณพ่อถ่ายอยู่คุณพ่อจะกลับยังไงพ่อปั่นครับ